สวัสดีครับ ร้านจักรยาน BikeBikeRide นะครับ วันนี้มี Dahon Speed Falco จะมา แนะนำวิธีการพับวิธีการกางนะครับ Speed Falco เป็นคอพับนอก ก็ถ้าเป็น Dahon ที่คอพับนอกรุ่นอื่นๆก็สามารถประยุกต์ใช้แนวทางเดียวกันได้นะครับ พับง่ายมากเลย เริ่มเลย คอแฮนด์ปรับสูงต่ำไม่ได้ พับได้เลย เวลาพับ ตรงคอจะล็อกด้วยก้านตรงนี้นะครับ สีดำๆอันนี้จะเหมือนเป็น safety lock คอยรั้งไม่ให้ก้านตัวนี้ มันเปิดออกเอง ดังนั้นถ้าจะพับให้ดัน safety ลงไปก่อนแบบนี้ แล้วก็ดันก้านล็อกลงไปอ่ามันจะมีที่เกี่ยวอยู่ข้างล่างตรงนี้ ดันไปเกี่ยวไว้ ปึ๊บ จากนั้นค่อยๆพับคอออกไปจากตัวนะครับ มีที่ล็อกก็คือตรงนี้กับตรงนี้มันจะเกี่ยวกันทำให้คอมันไม่แกว่งไปมาเวลาเรายก ก็ไม่มีอะไรครับ ดันลงพับลงไป แล้วก็ ให้มันตรงช่องกันเท่านั้นเอง ออกแรงดันนิดนึง จากนั้นก็ปรับแฮนด์ให้ มันมือเบรกมันขนาดก็ตะเกียบนิดนึงจะได้ไม่เกะกะมาก ถัดมาพับลำตัวลำตัวล็อกด้วยก้านตัวนี้สีดำๆอันนี้ทำหน้าที่เป็นเหมือน safety lock คอยรั้งไม่ให้ก้านมันเปิดออกเอง โดยที่เราไม่ได้ต้องการนะครับ ก็ถ้าจะพับเปิด safety ขึ้นก่อน แล้วก็ดึงก้านล็อก แค่นี้เอง แต่ก่อนจะดึงก้านล็อก ต้องทำสามอย่าง ก็คือหนึ่ง ขาตั้ง ถ้าไม่เอาขาตั้งขึ้นนะครับ เวลาพับเนี่ยล้อมันอาจจะมาชนขาตั้งทำให้พับรถได้ไม่สนิท เอาขึ้น สอง บันไดขาจานด้านซ้ายนะครับ ถ้าอยู่หลังบานพับลำตัวเป็นต้นมาเนี่ย ก็คือตำแหน่งเราแล้วเนี่ย ไหลมาเรื่อยๆ เวลาพับอะครับ มันจะมาชน เนี่ย สมมติมันอยู่ตำแหน่งเนี้ย เวลาพับมาพวกตะเกียบพวกอะไรเงี้ยมันจะมาชนทำให้พับรถได้ไม่สนิทก็หมุนขาจานด้านซ้ายไปข้างหน้า สุดท้าย ลดตัวตัว อาร์ ตัวเบาะนะครับลงมา ให้สุดเลยกลับด้านด้วยเวลาถือจะได้ถือง่ายๆ แล้วก็ล็อก ขาตั้ง ขาจาน เบาะ แล้วก็เริ่มพับได้เลย เปิด safety ขึ้น ดึงก้านล็อก แล้วก็ค่อยๆพับเข้าหากันนะครับ ไม่มีอะไร ปึ๊บ เสร็จแล้ว ง่ายๆครับ ขอบคุณครับ เมื่อกี้พับไปแล้ว ตอนนี้มาลองดูการกางบ้างนะครับ ง่ายเหมือนกัน ก็แยกล้อก่อน ล้อมันติดกันอยู่กับแม่เหล็กด้วยด้วยแม่เหล็กนะครับ ดึง กางตัวรถก่อน กางมาเลย ปึ๊บ ดันก้านล็อก ปิด safety ตั้งขาตั้งไว้เผื่อหลุดมือรถจะได้ไม่ล้ม ปรับเบาะ ปึ๊บ เอาสูงๆไว้ก่อนจะได้หล่อๆคอ มันเกี่ยวอยู่อย่างนี้ จะออกไงล่ะ ไม่มีอะไรเลยครับ เลี้ยวซ้าย ออกมาแบบหล่อๆ จากนั้นก็ดึงก้านล็อกเข้ามา ไอ้ขาเข้าเนี่ยไม่ต้องดัน safety อะไรทั้งนั้นนะครับ ดันเข้าไปได้เลย มันหลบของมันเอง กำมือเบรกกลับ โอ้ย ขี่ไม่ไหวมันสูงไปเลย <laughs> ขอบคุณมากนะครับ